สวัสดีครับ มาพบกับ tomtoon อีกแล้วนะครับ โอเค วันนี้ไม่ได้มาวาดรูปให้ดูนะครับ คือวันนี้ ไปเจอเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า QuickDraw นะครับ คิดว่ามันน่าจะมีมาพักหนึ่งแล้วนะ พักใหญ่ๆแล้วอะ หลายๆคนน่าจะพอจะรู้จักกันมาบ้างแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังก่อนเบื้องต้นว่าเว็บไซต์นี้มันคือยังไงนะครับ QuickDraw เนี่ยนะครับ จะเป็นเว็บไซต์ที่This is an AI experiment ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่ เพิ่มประสบการณ์ให้กับ AI นะครับ ยังไงเดี๋ยวมาดูต่อ Made with some friend from Google ก็คือ พัฒนาโดย พันธมิตรของ Google นะประมาณนี้นะมั้ง นะครับ โอเค คือหลักๆก็คือตัว AI เนี่ยนะจะมีหน้าที่ในการ วิเคราะห์รูปภาพที่เราวาด เขาจะให้โจทย์กับเรามานะครับ แล้วก็ให้เราแล้วตัว AI จะวิเคราะห์รูปภาพ ว่าสิ่งที่เราวาดเนี่ย เป็นไปตามโจทย์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูนะ โอเค โดย วัตถุประสงค์ในการสร้างเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพราะว่าเขาต้องการให้เหมือนกับว่าเราเนี่ยช่วยกัน เพิ่มคลังรูปภาพนะครับ ก็คือให้พวกเราเนี่ยช่วยกันแทรกรูปภาพวาดรูป แล้วเขาก็จะเอารูปที่เราวาดเนี่ยเก็บเข้าไว้ในคลังรูปภาพนะครับ คือเว็บนี้เป็นภาษาอังกฤษนะ Hockey Puck Hockey Puck คืออะไรวะ จะลองเดาเลยไหมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ hockey puck คือถ้าพูดว่าฮอกกี้เฉยๆก็พอจะได้นะพอ hockey puck ปุ๊บก็เกมเหมือนกันนะ hockey puck Hockey puck ก็ฮอกกี้แหละฮอกกี้คืออะไร หมวกฮอกกี้แล้วกัน ปั๊บปั๊บ
I see umbrella or bread or helmet or ear.
umbrella อะไรล่ะ
I see mushroom.
bread ที่ไหนล่ะ
I see telephone.
ฮึบฮึ บ
I have no clue what you're drawing.
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
I have no clue what you're drawing.
อะไรอ่ะคิดไม่ออกเลยเหรอ
I'm stumped. Sorry, I couldn't guess it.
อันต่อไป envelope อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะผมไม่อยากให้ครูภาษาอังกฤษมาเห็นเลย เฮ้ย ไม่ใช่แค่ครูภาษาอังกฤษหรอกแค่นักเรียนก็เหมือนกัน นี่คือจดหมายซองจดหมายเหรอ ทำไมไม่มีคำว่าแบบ post purse อะไรอย่างงี้มั้งเลยอ่ะ ไหนมันอ่านว่าอะไรอ่ะ
Envelope.
envelope envelope จับจับ จับ
I see keyboard or screwdriver or pillow.
จับฟาบฟาบ
Oh, I know, it's envelope.
ฟาบ โอ้ envelope เค้กโอ้สบาย แฟบ
I see sleeping bag or bread or watermelon or pool. I see pond or hockey puck or flying saucer or mushroom.
นี่คือ hockey puck เหรอ
I see cooler or oven or hot tub or toaster.
ตอบหรือยังรู้ยัง
I'm stumped.
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก่อน
I have no clue what you're drawing.
เอาเทียนอะใส่เทียน เข้าไป
I see drums.
เออ
I couldn't guess it.
ไม่ได้เหรอทำไมไม่เหมือนตรงไหน ใครดูก็รู้แล้ว บ้าบอวาดรั้ว ชม
I see finger or diving board or foam finger. Oh, I know, it's fence.
ไอ้ see finger เลยว่ะ มาถึงก็เห็นนิ้วเลย shark อะ เดี๋ยวทำใจเอา shark ดึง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 
I see ocean. I see river or lighthouse or diving board or bridge.
ดึง
I see bottle cap or hat or mountain.
ไม่เหมือน ไม่รู้เลยเหรอ โอ้ ย
I see mountain or triangle. Oh, I know, it's shark.
ตัวอย่างเงี้ยไม่รู้ suitcase เออ suitcase คืออะไรวะ SUIT CASE อ้าว suitcase คือกระเป๋าเดินทางเหรอ แต่มันเป็นกระเป๋าใส่สูทเหรอ ลองว่าไปก่อน นี่มัน luggage หรือเปล่า
I see diving board or streetlight or skyscraper. I see bread. Oh, I know, it's suitcase.
Suitcase รู้แล้ววะ อ๋อ อ๋อ โอเค สรุปพอจบมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ไอ้ hockey puck เนี่ยมันคืออะไร ลูกฮอกกี้เหรอ ไอ้ลูกฮอกกี้อ่ะ <laughs> ว่าต้องนาน โอเค ลูกฮอกกี้นะ ขอโทษนะโหรู้สึกว่ารูปเรานี่ <laughs> เขาเรียกว่า โหย envelope ว่า envelope คนอื่นเขาวาดยังไง แบบนี้แบบนี้ซองจดหมายคล้ายๆกัน ของเราสวยสุด <laughs> เค้กไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ไม่รู้เหรอเนี่ยเค้กเนี่ย อ๋อต้องไม่รู้นี่เป็นเค้ก นี่แต่นี่ไม่ใช่เค้กมีมิติไงว่ามีมิติไปอีกไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยอื้อหือ fence อันนี้คือรั้วอ๋อรั้วอ๋อ อ๋อ ไม่น่าได้นะจริงๆไม่น่าเดาถูก shark shark ดึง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 โห ก็ไม่น่าเดาถูกอยู่ดีอ่ะ เออเก่งว่ามันเก่ง Suitcase อ๋อโอเคโอเค เฮ้ยจริงๆเกมนี้ได้ภาษาอังกฤษเหมือนกันนะพูดถึงอะ เอาใหม่ใหม่ขอลองอีกสักเกมอยากได้เต็มอ่ะนี่คือ จริงๆหลักการไม่ได้อยู่ที่ ความสามารถในการวาดรูปนะมันอยู่ที่ ความสามารถในด้านภาษาอังกฤษมากกว่านะครับ <laughs> มา Diving board ไม่ใช่สเก็ตบอร์ดใช่ไหม มันคืออะไรวะ ขอโทษขออีกรอบหนึ่ง กดดู DIVING การดำน้ำเหรอ Diving board กระดานดำน้ำว่ะ เดี๋ยว อันนี้คือของที่กูไม่รู้จักแล้ว กระดานโต้คลื่น มี คลื่น
I see squiggle, or saw, or dolphin, or bread, or bottle cap.
นี่ นี่ นี่
I see airplane, or frying pan, or lobster, or shoe. I see yoga, or seesaw.
ล็อบสเตอร์ด้วยว่ะ
I see speedboat, or frog, or mermaid.
ไม่ได้เหรอ
I'm not sure what that is.
ครับขอโทษครับ not sure แล้วเหรอ
Sorry, I couldn't guess it.
เฮ้ย bottle cap ฝาขวด
I see nose. I see squiggle, or pond, or cloud. Oh, I know, it's bottle cap.
นี่ไง บอลลูนบอลลูน บอลลูน เฮ้ยเฮ้ยโทษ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 เอาใหม่ใหม่
I see moon, or circle.
ครึ่งหนึ่งปึ๊บ
I see shoe, or elbow, or pillow, or baseball, or watermelon. I see bread, or parachute.
ไม่ใช่เบสบอลบ้าเหรอ ปึ๊บ
I'm stumped. I see hot air balloon.
เฮ้ยไม่ต้อง hot air กับบอลลูนก็ได้
I have no clue what you're drawing. Sorry, I couldn't guess it.
มันเรียก hot air balloon เหรอ อ๋อเราคงผิดละ stop sign สัญญาณไฟจราจรเนี่ยไฟแดง เดาเลยนะ
I see door, or stairs, or square.
เฮ้ยสัญญาณหยุดเว้ยหยุดเว้ยหยุดมันน่าจะเป็นอย่างนี้
I see circle, or frying pan, or baseball.
No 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 no
I see door, or skyscraper, or marker, or remote control. I see traffic light.
ไม่รู้ ยอม โอ้
Sorry, I couldn't guess it.
ย water จะว่ายังไงให้รู้เป็นน้ำวะ จะรู้ไหม
I see ocean. I see river.
Ocean เหรอ ไกลไปเอานิดเดียวนิดเดียว water
Oh, I know, it's water.
เอออย่างนี้เขาให้กูฉลาดหน่อย เฮอริเคนว่ะมา20 วินาที
I see squiggle, or zigzag. Oh, I know, it's her.
อย่างเงี้ยรู้เดี๋ยวขอไปดูที่ diving board นะ อ๋อไอ้ โธ่ ไอ้กระดานที่ใช้โดดน้ำ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ ฝาขวดล่ะของเราอ่ะของเรา คนเราอาจจะดูเหมือนหอยขมนะไม่ค่อยดูเหมือนฝาขวดเท่าไหร่ บอลลูนมันแค่ลูกโป่งเว้ยอ๋อถ้าเป็นแค่อย่างนี้เขาเรียกว่าลูกโป่งเว้ยแต่ถ้าเป็นอย่างเราเนี่ยเขาเรียกเมื่อกี้เรา เห็นมันพูดอะไรอะ แก๊ส hot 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 air balloon สักอย่างนั่นน่ะเออนี่ไง hot air balloon Stop sign เออเนี่ย ป้ายหยุดป้ายหยุด อ๋อป้ายหยุด น้ำ ก็ว่าคล้ายๆกันนะ Hurricane Hurricane โอ้โหหลักการเดียวกันทุกคนนะครับ <laughs> ขออีกรอบได้ไหมเบื่อยังอ่ะขออีกรอบนะขออีกรอบนะ กลับไปลองเล่นเองลองเปิดดูนะลองเปิดดูเองลองเปิดดูก็ได้นะ Crayon crayon มันเป็นขนมอะไรสักอย่างนะเว้ยเดี๋ยวขอดู ขนมไหม CRAYON พอเราจะไม่พูดแหลมออกไปอย่างนี้อีกแล้ว crayon คือดินสอสี ดินสอสี ครับวับ
I see line. I see nail or broom or string bean or marker. I see pencil.
ไม่ใช่ pencil
Oh, I know, it's crayon.
อันนี้ wine glass แก้วไวน์แก้วไวน์รู้
I see leg, or line, or nose. Oh, I know, it's wine glass.
Floor lamp floor lamp เหรอหมายถึงตะเกียงที่บนพื้นน่ะเหรอ เชิงเทียนพิเศษหรือเปล่า ยังไงดีวะโอ้ลืมคิดมาก่อน
I see leg, or knee, or hexagon, or house, or suitcase. I see octagon. I see church, or barn, or lantern. I'm not sure what that is, sorry, I couldn't get.
แบทข้างข่าวแบทแมนแบทแมนกูว่าแบทแมนเลย
I see elbow, or chair, or bed, or bridge, or bow tie.
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 
Oh, I know, it's bat.
Beach beach นี่นี่นี่ นี่
I see squiggle, or snake, or ocean, or garden hose, or river.
ไม่ใช่ริเวอร์ ดิ
Oh, I know, it's beach.
เออ flashlight flashlight ไฟ ไฟฉาย สร้างไฟฉายใช่ไหม
I see line. I see keyboard or diving board or bench.
คีย์บอร์ด อะไร diving
I see
นี่ diving board เหรอเนี่ยที่เรา เดี๋ยวก่อน
drill or arrow or trombone or megaphone.
คือ
Oh, I know, it's flashlight.
ใครๆก็รู้ นะ ยังไม่ได้เต็มเลยอ่ะ ด้วยทักษะของภาษานะเลยทำให้เต็ม โอเคครับแต่คราวนี้เราถูกไปทั้งจาก6ภาพเราถูกไปทั้งหมด5ภาพนะถือว่าใกล้เคียงเดี๋ยวขอดู floor lamp หน่อยนะ โอ้ย <laughs> floor lamp หรอ floor lamp ก็คือ โคมไฟอันเล็กๆกันนะ โคมไฟตั้งพื้นน่ะเหรอนี่คือฟอร์โอ้โหกูถึงนี่กูวาดไปถึงพี่มากเลยนะเนี่ยมีเทียนด้วยเนี่ย โอ้ย โอเค อาจจะโวยวายสักหน่อยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเกิด มีเว็บอะไรอย่างนี้ตลกๆนี้หรือว่ามีเว็บอะไรน่าสนใจจะเอามาให้ดูอีกนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ